ถ้าคุณกำลังเหนื่อย และอยากแค่นอนเงียบๆ ไม่ต้องตอบแชทใคร คลิปนี้คือคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Jacen's Adventures นะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาเที่ยวเขาใหญ่กันอีกแล้ว แต่รอบนี้ไม่ใช่ทริปเที่ยวแน่นๆแบบเดิมค่ะ คราวนี้เรามาพักผ่อนจริงๆจังๆ นอนเยอะๆ กินเยอะๆ เดินเล่นบ้างนิดหน่อยที่พักในวันนี้ก็คือ Lacol Khaoyai – A Chatrium Collection ค่ะ เราเลือกที่นี่เพราะดูน่ารักสงบและเดินทางง่าย ใครกำลังมองหาที่พักเงียบๆ วิวดี บริการดีคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์นะคะ ไปดูกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างที่นี่มีจักรยานให้ยืมด้วยนะคะ จะปั่นเล่นรอบที่พักหรือออกไปชมวิวชิลๆก็ได้เลย ฟรีสำหรับทุกคนค่ะ โรงแรมนี้อยู่บนถนนธนรัตน์ ใกล้ทางขึ้นอุทยานเขาใหญ่เลยค่ะ ขับรถจากกรุงเทพประมาณ สองชั่วโมงนิดๆก็ถึงแล้วบริเวณต้อนรับตกแต่งเรียบๆ ใช้แสงธรรมชาติ มีที่นั่งหลายมุม พนักงานก็น่ารักยิ้มแย้มพูดเพราะและให้ข้อมูลดีมากๆเลยค่ะ แค่เริ่มต้นก็รู้สึกดีแล้วอะค่ะเดินผ่านบริเวณต้อนรับมาจะเจอสระว่ายน้ำใหญ่อยู่ตรงกลางโรงแรมเลยค่ะเดี๋ยวเราจะพาไปดูรอบๆตัวอาคารห้องพักกันก่อน แล้วค่อยกลับมาดูสระว่ายน้ำกันนะคะ ตรงนี้จะเป็นมุมล้างตัวก่อนจะลงไปว่ายน้ำกันนะคะข้างๆสระจะมีพูลบาร์แอนด์คาเฟ่ด้วยค่ะ ฝั่งนี้มีห้องพักที่อยู่ชั้นหนึ่งด้วย ใครได้พักห้องโซนนี้นะคะ สามารถเดินมาสระว่ายน้ำได้ง่ายๆเลยค่ะ ดีมากๆเลย ถัดไปอีกหน่อยมีสนามเด็กเล่นด้วยค่ะ เจเซ่นชอบมากๆ ถ้ามาหน้าหนาวจะนั่งผิงไฟตรงนี้ก็ได้นะคะ มีเก้าอี้ล้อมรอบ ก่อไฟปิ้งมัชเมลโล่นั่งคุยกันเพลินๆ อบอุ่นดีค่ะ ได้มาเดินดูบรรยากาศที่ร่มรื่นแบบนี้ กับได้ฟังเสียงนกร้องเพลินๆ ให้ความรู้สึกถึงการได้พักผ่อนจริงๆค่ะ บริเวณใกล้สระว่ายน้ำจะมีจอหนังกลางแจ้งด้วยค่ะ นานๆจะมีโอกาสได้ดูหนังกลางแจ้งแบบนี้ เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่ห้ามพลาดเลยนะคะ สระว่ายน้ำของที่นี่มีทั้งสระเด็กและสระผู้ใหญ่ค่ะ วิวบริเวณสระว่ายน้ำสวยมากๆ มองเห็นภูเขาและต้นไม้รอบๆ ถ้าใครชอบถ่ายรูปนะคะ มุมริมสระนี่เหมาะมากๆ สวยทั้งตอนเช้าและตอนเย็นเลยค่ะ ด้านในนี้มีคาเฟ่ด้วยนะคะ เราสั่งน้ำผลไม้มานั่งจิบกัน ลมเย็นๆ สบายๆ รู้สึกสดชื่นผ่อนคลายจริงๆค่ะ เดี๋ยวจะพาเดินไปดูรอบๆสระอีกฝั่งกันนะคะ คาเฟ่นี้ชื่อว่า Journey Cafe and Bar เขาใหญ่ แค่เดินเข้ามาก็มีมุมให้แวะถ่ายรูปเต็มไปหมดเลยค่ะ เริ่มตั้งแต่ริมสระว่ายน้ำเลยค่ะ มุมนี้คือยอดฮิตเลย ทั้งแสงทั้งเงา ทั้งน้ำกระเพื่อมเบาๆ คือดีมากๆ มุมนี้ก็น่ารักมากๆเลย ถ้าใครชอบถ่ายสไตล์มินิมอลหรือแนวธรรมชาติปนคาเฟ่หน่อยๆ มุมนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยค่ะ กระจกกลมโค้ง โซฟาสีน้ำตาลอ่อน หมอนสีเขียวน่ารักน่ารัก เข้ากันได้ดีกับนกฟลามิงโกสีชมพู ตรงจุดนี้เราถ่ายรูปกันรัวๆเลยค่ะ บริเวณรอบสระยังมีที่นั่งให้นั่งพักผ่อน หรือนอนเล่นรับลมเย็นสบายๆ ตรงจุดนี้ถ้ามองออกไปจะเห็นสระว่ายน้ำ พร้อมฉากหลังเป็นภูเขากับต้นไม้เขียวๆร่มรื่น สวยมากๆเลยค่ะ เจสันกับแดดดี้ว่ายน้ำกันเพลิน สนุกจนลืมเวลาไปเลยค่ะ หลังจากดูโซนสระว่ายน้ำแล้ว เราไปดูห้องพักกันนะคะ ห้องที่เราพักเป็นแบบ Deluxe Mountain View เปิดประตูเข้าไปคือห้องกว้างมากๆ ตกแต่งด้วยสีอ่อนๆ ดูสบายตาดีค่ะ ในห้องมีเสื้อคลุม รองเท้าใส่ในห้อง ไดร์เป่าผม ของใช้ส่วนตัวครบ แทบไม่ต้องพกของมาเองเลยค่ะ มีตู้เซฟ มินิบาร์ ตู้เย็น โซฟา โต๊ะทำงาน ทีวี ครบเลยค่ะ ในห้องน้ำมีการแบ่งโซนเปียกโซนแห้ง มีอ่างอาบน้ำและฝักบัวแบบ rain shower ด้วยค่ะ และไฮไลท์คือเตียงนอนของที่นี่นุ่มและสะอาดมาก นอนสบายหลับยาวๆกันเลยค่ะ ระเบียงห้องใหญ่มาก เปิดออกไปเห็นภูเขาชัดเลยค่ะ ตอนเช้าเรามานั่งชมวิวสูดอากาศบริสุทธิ์ ดูหมอกจางๆ อากาศเย็นสบาย รู้สึกสงบมากเลยค่ะ ราคาห้องอยู่ที่ประมาณ สองพันห้าร้อย ถึง สี่พัน บาทต่อคืน รวมอาหารเช้าแล้ว ถือว่าคุ้มมากค่ะ เจเซนติดใจสระว่ายน้ำ ขอกลับมาเล่นอีกรอบ แต่ดีกับแม่ก็จัดให้เลยค่ะ เห็นลูกสนุกและมีความสุขเราก็มีความสุขไปด้วย อีกหนึ่งไฮไลท์ของที่นี่ Lacol Dome Dining ค่ะ ถ้าคุณกำลังมองหาสถานที่พิเศษไว้ดินเนอร์กับคนสำคัญ ต้องไม่พลาดที่นี่เลยนะคะ ถัดมาเรามาดูอาหารเช้าของที่นี่กันบ้างนะคะ ที่นั่งจะมีทั้งในห้องแอร์ และที่นั่งด้านนอกรับลมเย็นๆค่ะ
มีสลัดด้วย อ๋อได้ได้ ขอบคุณค่ะ
มีอาหารหลายแบบทั้งอาหารไทยและอาหารฝรั่งค่ะ เราทานอาหารกันหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นไข่ดาวออมเล็ตไข่คนทำสดๆใหม่ๆ ข้าวต้มร้อนๆ ผัดผัก ข้าวผัดไส้กรอกเบคอน ซีเรียลนมโยเกิร์ตสลัด ขนมปังครัวซองเบเกอรี่ ผลไม้น้ำส้มชากาแฟเติมได้ไม่อั้นเลยค่ะ ครัวซองอร่อยมาก กรอบนอกนุ่มใน กินเปล่าๆก็อร่อยค่ะอาหารจัดวางเป็นระเบียบ มีมาเติมตลอดและสะอาดดีค่ะ สรุปเลยนะคะ ที่นี่เป็นที่พักที่เหมาะกับการพักผ่อนจริงๆ เงียบสงบบริการดี ห้องพักนอนสบาย บรรยากาศดีมากๆค่ะ เหมาะกับคนที่อยากมาพักเงียบๆ ไม่วุ่นวาย จะมาคนเดียว มาเป็นคู่ หรือมากับครอบครัวก็ดีค่ะ ใครเคยมาที่ Lacol Khaoyai แล้ว ประทับใจตรงไหน เขียนคอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟังบ้างนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเราหน่อยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ